สำหรับเฟิร์นค่ะ การลดน้ำหนักแบบถาวรนะคะ ก็คือการลดมวลไขมันทั่วร่างกายโดยเฉพาะที่พุงนะคะ หรือว่า visceral fat นะคะ และการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะคะ โดยการที่ดูแลเรื่องอาหารนะคะ และการปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ และมีหุ่นดีแบบยั่งยืนได้นะคะ และสำหรับเฟิร์นนะคะ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะคะ เฟิร์นก็ไม่แน่ใจหรอกว่าการดูแลสุขภาพต้องทำยังไงบ้างนะโชคดีที่เฟิร์นได้เข้าเรียนนะคะ ในคอร์ส Vital Style Healthy Slimming Program นะคะ ที่ออกแบบโดยคุณหมอพนินนะคะ ก็เลยได้เข้าใจเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ และการดูแลร่างกายพร้อมสร้างสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน และในโปรแกรมนี้นะคะเฟิร์นยังได้รู้จักนะคะ ผู้ช่วยดีๆ นี่เลยค่ะไลโปไฟนะคะ ที่มีไลโปซิมไฟนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดมวลไขมันในช่องท้องนะคะ หรือว่า visceral fat ได้นะคะ เพียงนะคะรับประทานแค่วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ครั้งละ หนึ่ง เม็ดนะคะ ก็สามารถช่วยดูแลและก็ส่งเสริมทำให้เฟิร์นสามารถปรับพฤติกรรมและก็ลดมวลไขมันทั่วร่างได้เลยนะคะ รับประทานแบบนี้เลยค่ะ หนึ่ง เม็ดนี่เลยนะคะไลโปไฟนะคะ แล้วก็มีไลโปซิมไฟรวมถึงสารสกัดทั้งหมดนะคะ มากถึง เจ็ด ชนิดนะคะที่นะคะ ช่วยเรื่องของการ burn ไขมัน หนึ่ง เม็ด burn ได้ เจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เลยนะคะ รับประทานแบบนี้เลยค่ะ ในคอร์สนี้ค่ะควรมีผู้ช่วยดีๆค่ะไลโปไฟนะคะ รวมถึงได้เรียนรู้เรื่องการดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าใครอยากมีหุ่นดีนะคะ สุขภาพดีผิวสวยดูอ่อนเยาว์ก็ต้องนะคะ ลองทักมาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเฟิร์นจะบอกให้ว่าเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพและหุ่นดีของสาววัย สี่สิบ บวกๆแบบเฟิร์นเนี่ยจะทำยังไงนะคะ นี่เลย